สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายจะพาทุกคนไป เพาะเมล็ดผักชีค่ะ ปีนี้ยายยังไม่ได้ ปลูกผักอะไรเลยนะคะ อันนี้คือแปลงแรกของยายปีนี้นะคะ ลงแปลงนี้ค่ะ ยายได้เตรียมแปลงแล้วนะคะ ดินไหนก้อนใหญ่ๆเราก็เอาออกนะคะ เดี๋ยวรากผักชีของเราจะ ไม่เดินนะคะ จะไม่งามนะคะ ก้อนใหญ่ๆอย่างนี้ยายก็จะเก็บออกนะคะ เก็บใส่กระมังไว้ย่อยค่ะ ไว้ทุบนะคะ ต้อง เอาดินก้อนใหญ่ๆออก ไม่งั้นผักชีเราจะไม่งอก ยุงเยอะแล้ว โอ้ยยุงนี่ ดินเป็นก้อนๆนี่ดินเหนียวนะเนี่ย ดินเหนียวดินเหนียว ก้อนหินออก แปลงของยายก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ดินก้อนใหญ่ๆแล้วก็เอาออกค่ะ ทีนี้ยายก็จะเอาเมล็ดไป โรยนะคะ อันนี้ยายแช่น้ำ ไว้ประมาณสักสี่ชั่วโมงค่ะ ยายไม่ได้แช่ข้ามคืนนะคะ แล้วก็ไม่ได้บ่มด้วยค่ะ ยายก็จะเอามาโรยลงแปลงเลยนะคะ โรยเสร็จแล้วยายก็จะ ตบตบตบลงไปนะคะ เราก็รดน้ำนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ